กล้องเดียวเลยฮะ
คุณอนุทินก่อนที่คุณมาประกาศนี่ผมถามก่อนคุณถามคุณเนวินนะยัง
อื
เออนี่สำคัญนี่มันจะพรรคคุณนะพรรคคุณเนวินถ้าหากว่าสามคนที่คุณประกาศนะมีคุณมีเอกนิติมีสุปจี
ม ครับ
และถ้าสมมุติว่าโอเคจะพลัดจะผลูเอกนิติกับสุปจีได้เป็นนายกเนี่ยเนวินคุมได้เปล่ากำกับได้ไหมล่ะเออถ้าเนวินถ้าแกกำกับไม่ได้แกไม่เอาหรอก
อ๋อ
เออแกไม่เอาหรอกเพราะคุณต้องถาม
ครับ
อนุทินเลยท้าไงแน่จริงคุณเอามาสักอย่างดิอ่าคุณเอามาเลยผมพร้อมคุณจะเอาแบบไหนอ่าแบบหนึ่งห้าสองผมอยู่อ่าผมชู้ผมสู้อภิปรายอ่าอ่าแบบหนึ่งห้าหนึ่งผมยุบหนีคุณเอากันเลยตกลงกันเลยอ่าระหว่างฝ่ายค้านด้วยกันคราวนี้เลยพอไปดูอาการของพรรคเพื่อไทย
อ๋อ ครับ อืม ครับ อ่า
ผมก็เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องยื่นแบบหนึ่งห้าหนึ่งถ้าไม่ยื่นเนี่ยมันเสียหายเพราะหัวหน้าพรรคก็พูดอยู่ทุกวันต้องวันละสามเวลาอยู่ว่าต้องยื่นต้องยุบต้องยื่นหนึ่งห้าหนึ่งต้องยื่นหนึ่งห้าหนึ่ง
นี่ วันนี้ก็บอกต้องตามใจจุลพันธ์ไม่ใช่อนุทิน
เห็นไหมล่ะ
อ่า
เออนี่ต้องคาถานี้อยู่พร้อมต้องยื่น
อ่า แปลว่าเพื่อไทยยื่นแน่
ยื่นแน่
อื
อพอยื่นแน่ก็ยุบแน่
ม ถ้ายื่นแน่เนี่ยต้องไปถามส้มด้วยไหมว่าส้มจะเอาด้วยไหมหรือหรือมันยังไม่ต้องถามยุบแล้ว
ไม่ต้องถามนี่เพราะว่าส้มนี่
เสียงมันพอ
อ่า
เพราะว่าไอ้ลงเขาเรียกว่าอะไรลงชื่อในญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยมันหนึ่งในห้า
ครับ เก้าสิบเก้าคน
ร้อยเดียวเก้าสิบเก้าหรือร้อยเนี่ยพรรคเพื่อไทยเขามีอยู่แล้ว
อ่า